นี่ครับท่านผู้ชม นี่กาน้ำร้อนนะครับ กาน้ำร้อนแบบเนี่ย แบบยกสวมเงี้ยครับ ว่าอยู่ดีๆก็ก็ไม่ร้อนครับ อ่า ตอนเช้ายังกดยังร้อนอยู่เลยพอตอนเที่ยงไม่ร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเนี่ยนะครับ ส่วนเดี๋ยวมองข้าวไว้คิวหลังนะครับอ่ะ นี่ เดือดเห็นไหมครับ ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามา ตรวจเช็คนะครับ กาน้ำร้อนนะครับ กาน้ำร้อนนี่ นี่ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปค่อยมาดูไอ้หม้อหุงข้าวนะเดี๋ยวมาเช็คว่าเป็นอะไรนะครับ กาน้ำร้อนว่า เสียบนะครับ ตอนเช้ายังยังร้อนอยู่เลย แต่ตอนเที่ยงไม่ร้อนอ่ะเดี๋ยวมาเช็ค วันนี้เปลี่ยนสไตล์นะครับ เพราะว่า เออผมก็แขนไม่เนี่ยข้อมือนะครับนะ ซ่อมแต่รถใหญ่นะรถเอ่อเฮฟวี่อ่ะพวกรถตักพวกพวกเครื่องจักรกลหนักนะครับ บางทีมันเราไปงัดอะไรเงี้ยถ้ามันเคยเป็นนะครับท่านท่านผู้ชมก็ ระมัดระวังนะครับอย่าให้มันไปกระทบกระเทือนอีก อย่าอย่าพยายามใช้แรงเยอะนะนะอันนี้อันนี้ประสบการณ์บอกกันนะครับ เนี่ย ถ้ามันเคล็ดมันเกิดเคล็ดมันเกิดเอ่อ เส้นเอ็นหรืออะไรอักเสบขึ้นมาแล้วมันจะมันจะปวดและทรมานมากนะครับตั้งหลายวันก็จะหายนะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นใครเคยเป็นก็ ให้ให้ ระมัดระวังนะครับอย่าไปกระทบกระเทือนที่ลืมนะครับถ้าเป็นถ้ากระทบกระเทือนมันก็จะกำเริบครับท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวมาดูต่อกันเลย ครับ อันดับแรกนะครับท่านผู้ชมเราจะเช็คไฟที่ฐานนี่ก็เลยนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราเสียบปลั๊กนะครับอันนี้ออกก่อนนะว่าไฟมันเข้าไหมนะไอ้ตัวนี้เป็นแบบฐานปลั๊กออกนะครับ นี่เราก็จะเช็ค ตรงนี้เราก็จะเช็คสายไฟนะครับท่านผู้ชม เช็คสายไฟนี่มันสายเดียวกันเดี๋ยวผม ลดลงมาก็ที่หนึ่งเออนี่ก่อนครับผมจะเช็คสายไฟนะครับเดี๋ยวตั้งไฟที่ ครับผมจะเช็คสายไฟนะครับ เห็นไหม นี่ครับ อ่ะ อันนี้ผมก็จะจิ้ม จิ้มที่ ลายนะครับ อันนี้มันมันมาเข้ากาวครับเฉยเลยครับเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ ส่วนอันนี้ไม่มีอ่าอันนี้ลอง เช็คอีกอีกสายหนึ่งนะครับ เก้ากาวนะครับ อ่ะนี่ฝั่งนี้ไม่มี ฝั่งนี้ไม่มี ดูดูอันนี้ดู ดูนี้อันนี้กาวมีแต่อันนี้ นี่ อืม ตอนนี้มาดู นิวตัน ไฟมานะนี่ เช็คแล้วสายไม่ขาดท่านผู้ชมแต่ทำไมเจ้าของว่าไม่ติดนะเดี๋ยวลองเสียบปลั๊กเช็คอีกทีครับ อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้ผมเช็คไฟไหมนะครับผมเช็คไฟ ไปที่ตัวนี้ผมเช็คแล้ว นี่ผมลองเช็คตัวนี้ สองร้อยสามสิบสี่ ปลั๊กไฟได้นะปลั๊กไฟเข้าครับผมเช็คปลั๊กไฟเข้าแล้วนะครับดู เออ กาวได้ปลั๊กไฟเข้า ไฟมานะครับแสดงว่า แสดงว่าน่าจะไฟไม่เข้าตัวนี้ นะครับ ไม่ขึ้นมาตัวนี้นะครับเท่าที่ผมดู นี่นะครับ ติด อ่ะ ติดแล้วเห็นไหม อ่ะลองดู อ่ะพอผมเสียบไปมาไปมาติดอีกแล้วท่านผู้ชม ผมก็งงนะ เดี๋ยวผมจะลองดูว่ามันจะร้อนไหมครับเดี๋ยวผมลองดูก่อนอ่ะเดี๋ยวผมถอยลงไปนิดนึง ลงไปนะครับ ทำไม ทำไมเจ้าของเขาว่าไม่ร้อนนะเดี๋ยวผมจะลองดูว่า ทำไมไม่ร้อน นี่ครับนี่เห็นไหม นะครับ ไฟมา อ่าเดี๋ยวผมจะ หั่น อืม นี่ครับ ร้อนแก๊สเลยเห็นไหมเดือดบุ๊บบุ๊บเลย เดี๋ยวรอดูมันจะเด้งไหมครับท่านผู้ชม ครับจะดูตอนที่ว่าเทอร์โมสตัตมันทำงานเออนี่ดับตัดแล้วเห็นไหม ตัดแล้ว เดือดบุ้มบุ้มเลยเห็นไหมควันออกเลยครับเห็นไหมครับ เดี๋ยว นี่ครับ ผู้ชมอ่าผมจะเปิดดูเดี๋ยวผมจะดาดมือผมนะครับผมก็ต้องระวังหน่อยหนึ่ง อืมเห็นไหม ท่านผู้ชมเห็นไหมครับไม่รู้ว่ากล้องมันจะเห็นไหมนะ แต่ควรออกโอ้โหร้อนจัดเลยเราเอามือจุ่มลงไปนี่ นี่ไข่ต้มไข่สุกเลยนะนี่ครับท่านผู้ชมอย่าไปหาจุ่มนะอืม นี่ คราวนี้เดี๋ยวผมจะไปลองนะถ้าไปลองผมไปลอง ปลั๊กอื่นแล้วมันติดแสดงว่าเป็นที่ปลั๊กครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมอ่าเดี๋ยวผมจะลองดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปไปเติมน้ำให้มันเย็นก่อนนะครับเติมน้ำเย็นนิดนึงแล้วก็ลองปลั๊กใหม่ อ่ะอันนี้ผมจะลองตอนนี้ผมไม่ถึงนะสายมันไม่ถึงตอนนี้นะผมก็เลยเอาเอาครกมาลองหน่อยนึง อ่ะเดี๋ยวจะลองให้ดูอันนี้เพิ่งมันยังอุ่นอยู่นะครับเดี๋ยวผมเติมน้ำนิดนึง มันจะได้เย็น เทอร์โมสตัทมันจะได้ทำงานครับ เติมน้ำลงไปหน่อยหนึ่ง นะครับ ดูกันไม่มี นะครับ เติมลงไปปุ๊บนะแล้วกด อ่าอันนี้ทำงานแล้วนะครับไม่รู้เห็นไหม นะครับเดี๋ยวผมจะเปิด เดี๋ยวไปส่องดูกันเห็นไหม อ่ะ เดี๋ยวผมจะเปิด นี่ เดือดเห็นไหมครับ ท่านผู้ชม อ่าอันนี้สมมติผมปิดปุ๊บ น้ำมันเยอะไปนะครับเดี๋ยวผมเทน้ำออกนิดนึง อ่าอันนี้อุ่นๆเดี๋ยวผมเทน้ำออกนิดนึง อืม อันนี้ผมเทน้ำออกนะครับมันจะได้ไวๆครับอันนี้ผมใส่น้ำเยอะไปหน่อย อ่ะ เอาก่อน นี่ เห็นไหมไฟติดละ โอ้แรงดีแล้วครับนี่ ต้มมาม่ากินตอนคืนนะครับในวัดโอ้สุดยอดเลยผมว่าสุดยอดเลยเดี๋ยวเข้าบ้านนะ <laughs> อันนี้ให้อันนี้ให้เด็กวัดตื่นเอ้ต้มนะไม่ใช่ไว้พระนะครับเออจริงนี่ดี
Okay.
อืม
Yeah.
เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหม สุดยอด เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราควรดูก็คือปลั๊กนะครับ ปลั๊กสามตาของเราเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยฮะ เรียกว่าปลั๊กสามตานะครับ ท่านผู้ชม เนี่ยเห็นไหมพอพอความร้อนมันได้อุณหภูมิที่กำหนดแล้วเทอร์โมสตัทมันก็จะทำงานตัดป๊อกเห็นไหมครับแสดงว่า ตัวเนี้ย ผมจะแนะนำให้เจ้าของนะให้ลูกค้านะว่า ไปตรวจเช็คปลั๊กสามตาของท่านให้ดีๆว่ามี มีแรงดันไฟเข้าแล้วแบบตรงไหมเหมือนที่ผมเช็คก่อนนะครับนะอ่าอันนี้ผมอันนี้ผมเสร็จแล้วนะผมเปิดปิดออกนะครับนี่ นี่ครับ เนี่ยครับไอ้ปลั๊กสามตาตัวเนี้ยนะเนี่ยปลั๊กสามตาของแท้นะครับท่านผู้ชม ที่ท่านผู้ชมเห็นเป็นสองอันนั้นเป็นปลั๊กปลั๊กสองตานะครับอันนี้ปลั๊กสามตาเห็นไหมหนึ่งสองสามนะครับ อันนี้ก็จะมีระบบระบบดินนะครับผมผมเดิน ผมเดินเต็มระบบมานะครับมันจะมีดินด้วยนะครับเนี่ยถ้าเกิดไฟช็อตไฟอะไรมันก็จะ ไฟรั่วมันก็จะลงกาวเนี่ยครับลงไปในเนี่ยสายเนี่ย นะครับ ลงไปสู่ดินนะครับท่านผู้ชมอันนี้เขาเรียกปลั๊กสามตาเต็มระบบนะครับท่านผู้ชมเนี่ย นะไม่ใช่ไอ้สองตานะแสดงว่ามันมี ไม่ ไม่นิวตันก็ ลายนั่นแหละ ที่ส่งแรงดันไฟหรือว่าเอ่อ ส่งกระแสไฟมานะครับ ได้ไม่ตามกำหนดนะมันก็เลยไม่ทำงานนะอาจจะมีขาดในหรือหรือไอตัว contact ตรงเป็นทองเหลืองเนี่ย อาออกไม่ไม่ contact กับตัวนี้ก็ก็ไม่แน่ครับก็ไม่แน่ครับต้องเดี๋ยวผมจะเอาไป ไปบอกกับกับเจ้าของเนี่ยเจ้าของ กาน้ำร้อนเนี่ย ว่าเออควรจะเช็คยังไงเช็คเป็นสายไหมอะไรแบบไหนให้ลองดูนะครับนี่ก็เป็น เทคนิคดีๆนะท่านผู้ชมครับ จะได้ไม่ต้องเสียตังค์ครับอันนี้ผมก็ผมก็ไม่เอาไม่เก็บไม่เก็บตังค์นะครับ <laughs> ไม่รู้จะเก็บยังไง <laughs> เออเออก็ให้ไปดูไปซื้อปลั๊กมาไปซื้อปลั๊กมาใส่เอานะ อ่าเนี่ย ครับสำหรับว่า เดี๋ยวดูคลิปต่อไปก็เป็นไอ้หม้อหุงข้าวนะอันนั้นว่าเสียบตั้งนานก็อุ่นๆไม่สุกข้าวไม่สุกแค่อุ่นๆแค่อ่างอุ่นๆนะครับนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับแต่ท่านผู้ชมนะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุขนะครับถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสวัสดีครับ